สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ บอลบอลคอนหวานนะครับ คืนนี้ รู้สึกว่าจะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ซึ่งกลับมาเตะในวันอังคารพุธแล้วก็ พฤหัสก็ซึ่งวันอังคารก็เตะไปแล้ว วันพุธก็เตะไปแล้ว ผลปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ก็มีหลายคู่นะครับ เสมอกัน ก็เช่นแมนซิตี้อย่างเงี้ยก็เสมอกับอินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็เห็นว่ามีโบโลญญาก็เสมอกับอะไรชัคเตอร์โดเนตอะไรสักอย่างเลยนะนี่ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าเรามาขอพูดของคิวคืนนี้ดีกว่า คืนนี้ดีกว่าในมันก็จะมีอาตาลันต้านะครับ พบกับอาร์เซนอลนะครับ แล้วต่อด้วยแอตเลติโกมาดริดเจอกับอาร์เบไลซิกนะครับผม แล้วก็แบสเนี่ยเจอกับสตวมการ์ด แล้วก็บาร์เซโลนา พบกับโมนาโก ส่วนคู่หัวค่ำเนี่ยจะเป็นรู้สึกว่ามีคู่เลเวอร์นะ เลเวอร์เตะหัวค่ำวันนี้นะครับผม ขอเช็คแป๊บนึง ใช่แล้วเลเวอร์เตะหัวค่ำนะครับ ซึ่งเจอกับฟีนูดนะครับลีดจากฮอลแลนด์ แล้วก็คืนนี้คูเชว่าครับพบกับเบนฟิก้า เดี๋ยวเราจะมา วิเคราะห์กันนิดนึง ซึ่ง ก็เป็นแฟนบาร์เซโลนาครับ ยอมรับอ่ะ อันนี้ขอนอกประเด็นแป๊บนึง นี่เป็นไง ใส่เสื้อทีมชาติไทย แต่ว่าเสื้อบอลเด็กตัวนี้ออกมานานมากนะครับ ทีมชาติไทย แต่ว่าที่ใส่มาเนี่ยก็คือตอนนี้เรากำลัง กระตุ้นไปที่ฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับ ซึ่งไทยรู้สึกว่าปีนี้ฟอร์มมาดีมากแล้ว เออ นอกเรื่องนิดนึง มูฮัมหมัดเล่นดีจริง กฤษดากฤษดาพวกนี้ก็ comeback กลับมา สุภวุฒิ โอ้ เล่นดี เล่นดีจริงครับ เล่นดี เอาเป็นว่าปีนี้ขอแค่ติดหนึ่งในแปดก็พอแล้ว ไม่ต้องอะไรมาก ผมว่านะ จริงๆ ติดหนึ่งในแปดก็พอแล้ว ถือว่าโอเค ตามเป้า โอเค เริ่มต้นที่อาตาลันต้ากับอาร์เซนอลก่อนเลยนะ อาตาลันต้าเนี่ยฤดูกาลที่แล้วถือว่ามาดีมากนะ เป็นมานอกมามืดแบบมาในลีกอิตาลีอะไรวะอาตาลันต้าอยู่ๆมา แล้วก็อาร์เซนอล อาร์เซนอลหลังจากที่ไม่ได้ไปเล่น <laughs> ปีนี้ได้เล่นแล้ว ก็ทำผลงานได้ดี แต่ว่าเดินกลางอาร์เซนอลเนี่ย เจ็บไปเยอะ แต่ก็จะได้ดีแคนไลท์ปะ ที่ว่าในพรีเมียร์ลีกได้ไม่ได้แต่ว่าปีนี้ มันกลับมาเล่นได้ละ มันมันคนละเขาเรียกอะไรนะ มันคนละโปรแกรมการแข่งขันกันนะครับ แต่ผมว่ายังไงก็อาร์เซนอลก็น่าจะเหนือกว่า ออกออกแนวชั้นอ่าออกแนวแบบ ปืนใหญ่ อาจจะใส่ไม่ยั้งหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ ผมฟันตรงไปที่อาร์เซนอล แล้วก็มาคู่แอตเลติโกมาดริดเจอกับปาบัวไลซิกนะครับไลซิกก็เสียตัวผู้เล่นสำคัญไปอย่าง เดนิเอลโมนะ ขายมาให้กับบาร์เซโลนา เย้ ขอบคุณด้วยนะ แต่เขาก็ยังมีตัวเก่งครับ ซิมี่ไซมอน lamasia ของบาร์เซโลนาเหมือนกัน เออ เขาก็มีของดีอยู่ แต่ว่าปีนี้แอตเลติโกมาดริดอ่ะ ก็เสริมทัพแบบโหดมากเลยซิโมเน่มันก็เสริมมาแบบโอ้ จูเลียนอวาเลสอย่างเงี้ย เสริมมาแบบโหดาวยิงนักเตะอาร์เจนไตน์เลยอะหลายตัวครับพี่น้องหลายตัวแล้วก็มี คาราเกอร์นักเตะอังกฤษนะครับที่มาจากเชลซีย้ายมาอยู่ด้วยผลงานในลีกก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพึงพอใจนะซิโมเน่บอกเลยบอลถ้วยมันไม่ปล่อย ตามหมี ขยี้แน่นอนนั่น ไปทีมแบสกับสตอมกราฟผมให้เสมอนะคุณเนี่ยผมไม่ขอวิเคราะห์มากเลยมามาที่คู่สุดท้ายนะครับโมนาโกพบกับบาร์เซโลนานะครับ โมนาโกก็จะมีตัวดังๆจากโกโลวินเอโบโลกองกลางมันก็กามาล่าหรือว่าซากาเลียเนี่ยโอ้โห ถือว่าเล่นดีเล่นฮอตในลีกก็โอเคใช้ได้แต่มาเจอบาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิกนะครับไม่อยากเอาตัวแรงครับแต่ว่าผมว่าเถื่อนเถื่อน น่าจะเฉือนนะครับผม <laughs> ก็คือ บาซ่า อาแขนรับเลยอะไรประมาณนี้ดีกว่าเจ้าบุญทุ่ม คุ้มจริงๆโอเคเอาเป็นว่าเราจะมารีวิวกันแค่นี้พอนะครับผมสวัสดีครับ